สวัสดีค่ะทุกคนพี่หญิงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในชุดที่ 4 แล้วของ part ที่ 6 นะคะ เป็นเกี่ยวกับบทความแล้วก็ให้เราเติมคำเข้าไป แล้วก็เติมประโยคเข้าไปด้วยนะคะ ในชุดนี้ที่พี่เอามาฝากมีคำศัพท์เด็ดๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละข้อเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยน้องๆตอบถูกกันเยอะมากเลย ไปดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อ 143 นะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ อันนี้ก็ต้องแปลอย่างเดียวนะคะ เราค่อยๆตีความไปทีละประโยคทีละประโยคนะว่าแต่ละประโยคนั้นน่ะเขาสื่อให้เราเนี่ยเรื่องอะไรนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยควรจะเป็นเรื่องอะไรควรจะเป็นคำอะไรใช้ tense ไหนนะคะ ใช้คำเชื่อมแบบไหน แบบนี้นะคะ เราถึงจะทำคะแนนใน part นี้ได้อย่างแม่นยำนะคะ ข้อที่ 144 อันนี้ก็เป็น grammar 145 อันนี้ก็เป็นคำเชื่อมนะคะ but or as though แบบนี้ 146 เนี่ยให้เราเติมประโยคเข้าไปมาไปดูกันเลยนะคะ เวลาเจอแบบนี้ปุ๊บก็ดูเลยค่ะเขาให้อีเมลให้เราอ่านนะคะ จากนะคะto คนนี้แล้วก็จากคนนี้เนาะจาก Airlines นะคะ ก็ subject นะคะ หัวข้อคือ thank you อ่ะเขียนมาขอบคุณนะคะ วันนี้เนาะจากนั้นเราก็อ่านเลยว่าเขาเขียนมาว่ายังไงนะคะ ดูไปหนึ่งประโยคนี้ เขาบอกว่า I am writing in response to your email นะคะ date February 21 นะคะ อันนี้ก็คือบอกว่าฉันกำลังเขียนเพื่อที่จะตอบกลับอีเมลของคุณนะคะ ในวันที่ 21 February นะคะ regarding แปลว่าเกี่ยวกับนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดๆ service เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริการจุดๆอย่างหนึ่งที่คุณ receive ที่คุณได้รับจาก staff ของพวกเรานะคะ ในทริปนะคะ ในช่วงที่คุณมาท่องเที่ยวล่าสุดนี้นะคะอ่ะประมาณนี้ ดังนั้นตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่า service นั้นเป็น service แบบไหนนะคะ A B C D ข้อ A คือ service ที่แบบ disappointing น่าผิดหวังมาก ข้อ B ก็คือเป็น service ที่ apply นะคะ ข้อ C เป็น service ที่ exceptional โดดเด่นดีมาก ข้อ D เป็น service ที่ careless นะคะ ก็คือเหมือนกับไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะคะอ่ะทีนี้เรายังไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะ เราก็ต้องอ่านต่อก่อน เขาก็พูดต่อว่า your email has been shared เจอ has ให้แปลว่าได้ทำ เจอ be นะคะ บวก ed แบบนี้แปลว่าถูกทำ อีเมลของคุณเนี่ยได้ถูกแชร์ออกไปให้กับแผนก Human Resource ให้กับแผนกบุคคลของพวกเรา และ will จะ verb to be บวก ed แปลว่าถูกทำ จะถูกรวมเข้าไปในไฟล์ในแฟ้มประวัตินะคะของพนักงานด้วยเนาะ employees นะคะ จากนั้นค่ะก็อ่านต่อเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันเป็น service ที่ดีหรือไม่ดีนะ ก็ไปอ่านต่อกันค่ะ เขาบอกว่า thanks for taking the time นะคะ ขอบคุณที่ใช้เวลา to provide ให้ detailed description นะคะ ก็คือขอบคุณมากที่คุณใช้เวลาที่ให้การอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะ of your positive experience นะคะ ของประสบการณ์เชิงบวกของคุณ แสดงว่าแน่นอนต้องเป็น service ที่ดีนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์เชิงบวก ตอบข้อ C ค่ะ exceptional นะคะ แล้วก็น้องๆ หลาย ๆ คนตอบถูกกันนะคะ ตรงนี้นะ จากนั้นค่ะข้อ 144 เราก็มาอ่านต่อเลย เขาบอกว่า as a token of our appreciation เพื่อเป็นแบบว่าเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ หรือว่าเพื่อเป็นการ ให้ของที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงความซาบซึ้งความขอบคุณของเรานั้น I am จุดๆ a North Airline voucher นะคะ for 50 ดอลลาร์ ฉันได้attach เนี่ยใน A B C D นะ attach แปลว่าแนบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ verb to be นะคะ อย่างเช่นคำว่า am เนี่ยคือ verb to be เวลาเจอ verb to be ปุ๊บนะคะ คิดไปเลยค่ะ ว่าเรานะคะสามารถตามได้ 4 อย่าง ส่วนใหญ่นะใน TOEIC นะ verb to be จะตามด้วย verb เติม ing ค่ะ แปลว่ากำลังทำ verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ซึ่งส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย ed หรือไม่ก็ en อันนี้จะแปลว่าถูกทำ จากนั้น verb to be นะคะ ตามด้วย to จะแปลว่าเพื่อที่ทำ แล้วก็ verb to be ตามด้วย adjective จะเป็นการบอกลักษณะค่ะ ดังนั้นข้อนี้ I am attached อย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอน verb เฉยๆ ข้อ B attachment ตามด้วยคำนามก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็น attachment มันน่าจะต้องมี a an the อะไรอยู่ข้างหน้า ส่วนข้อ C attach เติม ed แปลว่าฉันถูกแนบ แต่ถ้าข้อ D dog แปลว่าฉันกำลังแนบ หรือฉันจะแนบก็ได้ ในการใช้ verb to be บวก ing เนี่ยนะคะ สามารถแปลว่ากำลังทำแบบตรงตัวเลย หรือสามารถบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตก็ได้นะคะ ฉันจะแนบค่ะ ตอบข้อ D dog ค่ะ I am attaching นะคะ a North Airlines voucher for 50 ดอลลาร์ You can apply it นะคะ to a purchase of in-flight items ข้างหน้าเนี่ยบอกว่าคุณสามารถใช้ในการซื้อของบนเครื่องบิน ข้างหลังบอกว่าคุณสามารถใช้ในการซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ ดังนั้นอันนี้เนี่ยเขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะคำเชื่อมเนี่ยก็จะต้องใช้คำว่า or นะคะ ก็คือหรือค่ะ ข้อ A but นะคะ แปลว่าแต่เนาะใช้กับตรงข้ามกัน ข้อ C as เนี่ยจะแปลว่าเท่ากันก็ได้ แปลว่าเหมือนกับก็ได้ แปลว่าเพราะว่าก็ได้ แปลว่าตามที่ก็ได้ โอ้โห แปลได้เยอะมากนะคะ ข้อ D so แปลว่าดังนั้นค่ะ ทีนี้เราก็อ่านต่อเพื่อที่จะเติมประโยคนะคะ อันนี้เป็นช่องว่างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าจะเอาประโยคไหนนะคะ ประโยคข้างหลังบอกว่า please let us know if there is anything else we can do for you นะคะ กรุณาบอกให้เรารู้นะ ถ้ามันมีอะไรก็ตามที่เราสามารถทำให้คุณได้นะคะอ่ะข้อ A บอกว่า we always strive for customer satisfaction นะคะ เราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะให้ความพึงพอใจกับลูกค้านะคะ ข้อ B บอกว่าเอออันนี้ใช่เลย ดังนั้นตอบข้อ A นะคะ ดังนั้นเขามุ่งมั่นที่จะให้ความพึงพอใจกับลูกค้า ดังนั้นถ้ามีอะไรก็ตามที่สามารถช่วยได้ก็สามารถบอกเราได้นะคะ ส่วนข้อ B บอกว่าเราได้รับ feedback นะคะ เกี่ยวกับพนักงานเหล่านั้นมาก่อนแล้ว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ C บอกว่าเรามีนะคะงานใหม่เยอะงานอีกมากมายเลยงานอื่นๆเลย ที่คุณอาจจะอยากจะดูนะคะอยากจะติดตามนะคะ ส่วนข้อ D บอกว่าเราจะขยาย flight route นะคะก็คือขยายเส้นทางการบินนะคะในปีหน้านะคะอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวเลย ดังนั้นข้อนี้ทั้งหมดนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอบคุณอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งข้อสอบแบบนี้ออกบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคำศัพท์ที่เจอล้านเปอร์เซ็นต์ในข้อสอบนะคะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อว่าครั้งต่อไปเนี่ยพี่จะเอาคำศัพท์หรือว่าเอาชุดไหนมาฝากกัน รอติดตามกันนะคะสำเร็จสำเร็จทุกๆคนค่ะ